เป็นรสชาติที่ซับซ้อนนะครับ แต่มันอร่อยนะครับ อร่อยครับ อร่อยไอ้ยกโป้
สวัสดีค่ะ พี่เกดจากครัวรากหญ้า เราได้ของฝาก จาก จากน้องๆในที่ทำงานค่ะ เป็นของฝากเป็นปลาร้าสับจากเมืองแพร่ เดี๋ยววันนี้เราจะทำหลนปลาร้าค่ะ เพราะว่าน้องๆที่ทำงานเขาเดินทางไปเยี่ยมญาติที่เมืองแพร่ตอนปีใหม่เขาก็เลยฝากมา เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันทำ
เป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ ซึ่งเราก็จะเอามาแต่งบนเต้าเจี้ยววันนี้
หอมแดงซอยค่ะ
ใช่ไหมใช่เป็น
ก็ประมาณหนึ่งช้อนน่าจะพออยู่นะนี่พอเนาะ
โอเค เตรียมไปทำเลย
ปลาสับเขานี่ไม่มีก้างเลยค่ะ อู้ดีมากเลย เราใช้กะทิห้าร้อยซีซีนะคะ ซึ่งเป็นกะทิสำเร็จรูปสองกล่อง กล่องละสองร้อยห้าสิบซีซีค่ะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็เอาหมูลงไปค่ะ ตีหมูให้แตก คนให้หมูแตกเลยค่ะ เอาเนื้อปลาร้ามาลงเลยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ มะขามเปียกค่ะ ตาลมะพร้าวที่เราเคี่ยวเอาไว้แล้วค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตามด้วยกระชายค่ะ ด้วยหอมแดงที่เราหั่นไว้แล้วค่ะ พริกหยวกค่ะ พริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ
อืม
อ่าโรยด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาชมหน้าตาเขาสิ หอม อร่อยค่ะ วางเลย
ครับ หลนปลาร้าครับ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นครับ ผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้วันแรกนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงจาก ปกติเคยกินแต่หลนเต้าเจี้ยว ชิมคำเล็กๆ เป็นรสชาติที่ซับซ้อนนะครับ แต่มันอร่อยนะครับ นึกสภาพเหมือนกินหลนเต้าเจี้ยวผสมน้ำยาลาว น้ำยาป่าขนมจีน มันจะซ่าๆหน่อย แต่โดยรวมอร่อยครับ อร่อย ไอ้ยกโป้
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ